วันที่เก้าเนาะค่ะจวนจอหมอไก่เหลือประมาณอาทิตย์หนึ่งก็แม่นเนาะค่ะหวยรัฐบาลไทยของเฮาก็สิออกเนาะค่ะออกวันที่สิบเจ็ดนะคะวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดค่ะก็มีผู้ร่วมบุญมาเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะตามศรัทธาเพิ่นค่ะให้ว่าแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่านะคะแห่ไปสร้างมหาเจดีย์คือเก่า
ครับผม
ในวันที่สิบหกนะคะที่วัดป่าบ้านมืดตำบลสำพร้าวค่ะตำบลสำพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะผู้ใดอยากมาร่วมบุญนำอยากมาร่วมงานนำนี่เด้อจ้ะ
แน่ใจ อันอันนี้มีติดด้วยนะ
ค่ะ
ติดอยู่
ค่ะก็มีผู้เพิ่นอยากมาร่วมบุญนำก็ไปแห่นำกันได้นะคะ
ครับผม
ไปแห่ต้นผ้าป่านำกันค่ะไปฟังปู่ตากับปู่ลีเพิ่นคุยกันนำเนาะค่ะอันนี้ก็ เอฟ ซี ปู่ตานะคะจากประเทศอิตาลีนะคะร่วมบุญผ่านทางแตงโมมานางนุพินเลิศสุวรรณนะคะนางสิริพัฒน์เลิศสุวรรณนางคำภูศรีบุญเรืองร่วมสร้างมหาเจดีย์นะคะเป็นเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาทพร้อมให้ทิปแม่ครูสามร้อยแตงโมสามร้อยน้ำน้อยสามร้อยนะคะ
รวมรวมบุญมาสองสองพันแปดจ้ะ
ค่ะ อืมสองพันเปลี่ยนมันบ่อันนี้หักอันนี้ออกบ่อืมยังเห็นเขียนพันเก้าไว้
จ้ะเลือ จ้ะ อืมอันหักเหลือจากหักติบ
เออเรียกจากหักทิปไว้ค่ะอันนี้ของแตงโมค่ะขอบบุญขอบคุณค่ะคุณหนูพินเลิศสุวรรณนะคะพร้อมกับสิริพัฒน์เลิศสุวรรณนะคะขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะที่ร่วมบุญมาค่ะค่ะผู้โชคดีก็มีผู้ใดอาหารเช้าอาหารแลงอาหารรอบดึกนะคะเก้าศูนย์ตรงเลย
จ้ะ
<laughs> ค่ะแต่ว่าเป็นรอบดึกสองทุ่มโอ้ตีสองเนาะ
อืม
ค่ะอันนี้ก็แล้วแต่บุญเฮาล่ะค่ะแล้วแต่เฮาสิถือจังหวะใดเนาะค่ะอันนี้แม่ครูก็เป็นแค่แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทางให้เป็นสะพานบุญนะคะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมหาเจดีย์ใหญ่นะคะที่วัดป่าบ้านเมือดและก็หอฉันที่วัดสาสนุบลวรารามเนาะค่ะค่ะจังใดก็รอติดตามเนาะค่ะว่าปู่เฮาสิว่าจังใดค่ะเดี๋ยวแม่ครูเอารายชื่อขึ้นให้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ
เออมาอีนางนั่นนอนอืม นี่เมืองปู่ตาปู่คือพระครับปู่ผู้ปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าทั้งเจ้าวันเจ้าช่องวันนี้เป็นวันที่เก้า มกราคมสองห้าหกเจ็ดใช่ไหมเยอะ
ครับปู่
อืมเป็นมือฉันวันดีอีกมือนึงเนาะ
ครับ
ลูกร้านได้รวมเพชรรวมทางรวมกินรวมท่านอยากฟังเสียงอีโพ ได้บ่ได้ก็ตามหัวมันเขาพอถือว่าบุญสูงทางผู้ขาบ่ท่านหอดผู้ละคนก็เข้าใจเนาะ
ครับ
เออเข้าใจในการทำบุญทำทานเข้าใจในการสะสมทางบุญบางเทื่อบางชื่อบ่หอดคิวเฮามันก็เอานั่งบ่ได้ เพราะฉะนั้นต้องรอไปก่อนรอวันที่สิบเกิดแค่นั้น เพราะว่าวันที่สิบเกิดหวยรัฐบาลไทยจะออกแล้วนะพ่อ แต่จะทำยังไงถึงจะมีโชคมีลาภในวันที่สิบเกิด เออข้างมือโขกมือราบมือโขกมือไม้ก็จะร่วมทางมหาเจดีย์ใหญ่เนาะเออทางมหาเจดีย์ชื่อวัดป่าบ้านมืดเออแม่คู่กำลังชักคุ้มขังบุญไปเรื่อยๆอืมผ้าลูกคิดลูกห้า ผ้าพอผ้ามืออืมผ้าลูกผ้าร้าน ได้ร่วมเฮ็ดร่วมขังน้ำกันอืมกับเป็นเงินรอยเงินร้านทั้งนั้น ไม่ได้รีดไถหรือว่าไม่ได้เรือไรใช่ไหมเยิ้ม
ครับปู่
มีแต่กองบุญนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ออกจากจิตออกจากใจลูกหลานทั้งนั้น มือจะพูดแต่เคยยืมว่ามือว่าผู้งานว่าเมื่อคู่บอกว่าโอนมาเท่านั้นเท่านี้ไม่มือทางนะยืมนะ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นอืม ด้วยแรงบุญและแรงศรัทธาเฮาเฮ็ดมาเฮาจังใดได้ลูก บ่ได้ไปบีบบังคับผู้ใดไม่ได้ให้คนมาใส่ของไม่ได้บีบบังคับคือมามาช่วยหน่อยมาคือไงไม่ใช่เข้าใจไหม อันนี้คือแม่คู่เป็นเขารัก คือให้คือให้สั่งด้วยคำสั่งขององค์ปู่ตาและปู่ชีพระเขาเลยคือเก้าเก้าแปด เออได้ให้ลูกให้ได้ร้านให้ได้เฮ็ดให้ได้กินได้ค่าน้ำ เออแม่คู่ก็เลยว่าเออข้าอีพอคือให้เฮ็ดให้ขังอื้อยื้อก็ขอปัจจุปัจจัยขั้นบ่มือปัจจุปัจจัยเงินชืบเงินตึบทางเมืองสวรรค์ก็เฮ็ดไปบ่ได้ เพราะว่าบ่มือให้มือหน้าพ่อสิได้มาขายเฮ็ดได้อีพอว่าใส่เฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าก็ได้ว่าซั่น การจะกินได้ข้างก็ร้อยสองร้อยคือคือได้อีพอว่าซั่น ขั้นอีพอให้โชคให้ลาภก้อนง่ายก็สิได้ขังมหาเจดีย์ขังปู่พญานาค ขังอืม ทางวัดว่าอารามหลายคืนหลายอย่างหรือว่าแค่พอก็เลิกประทานให้เรื่อยๆเออแมงบ่เอื้อม
ครับปู่ ครับ
บ่มันขางครึ่งหนึ่งครึ่งเดียวอืมขั้นเฮาบ่มือกึดใจมือถึงมือข้ามบ่มือใจโกใจโกจะคือจะข้างครึ่งคือเฮ็ดนั่นก็บ่สำเร็จ บัดชื่อหนึ่งได้ปรึกษาหารือกันว่าเมื่อกูพูดจริงทำจริงและก็สร้างจริงแม่ว่าเริ่ม
ครับ
กรมทำเล็กเคยคือหาว่าหัวห้าวกระเร็ว ประตูขอกประตูโค้งกระเร็ว เออให้ว่าอืมหอ ระฆังบูรณะหอระฆัง บูรณะโบสถ์อืมกับเป็นเงินหลายบาทดูเรื่องเนาะเรื่อง
ครับปู่
เออกับมือเงินตื้มเงินทับมือละว่าใช้เงินตื้มเงินทับบ่ลืมเขาเออเงินตื้ม
เงินติปเงินเงินติปครับปู่
บ่เงินทับบ่
<chuckles>
เงินตื้มอืม
ครับ
เออ บาทนี่ได้เงินเทวดามาสั่งว่าทำว่าคู่ว่าบ่ได้ไปเรียกใช้ไผบ่ได้ไปกินไปโกงผู้ใด เออผู้ขายคือของผู้ขาผู้ขาถือผู้ขาก็เลยอยากเฮ็ด เออตามคำที่พอว่าคนอยากเฮ็ดนั่ง ก็เลยอยากมาเฮ็ดมาสั่งมาก็เลยเปิดตูเปิดตอนถามมาชื่อร่วมพลังมันบ่เยี่ยม
ครับปู่
แล้วก็ได้สั่งองค์ปู่พญานาคอนันตนาคราชสองพระองค์พญานาคเจ็ดเสียนสององค์ เออรูปเริ่มแรกมันน่ะเยี่ยม
ครับ
ก็คือได้สั่งว่าสั่งว่ากะเออมาคู่ไปอธิษฐานอืมว่าผู้ขาคือขังรู้บอกอีพ่อปู่อนันตนาคราชเอาจักเสียนพันว่า พ่อก็เรียกว่าเอาเกิดเสียนอืมเกิดเสียนน่ะเฮ็ดจักองค์ เกิดเสียนน่ะเฮ็ดสององค์เพราะว่า อืม มันจังได้คู่กันเรื่อง
ครับปู่
อืม ก็เลยได้คิดอืม พญานาคเกิดเสียนสองพระองค์ปู่อนันตนาคราชสุโกชนาคราชอืมได้คุ้มครองลูกหลาน ได้ปกปักรักษาทางพุทธศาสนา ให้ได้ร่วมเฮ็ดร่วมทางแน่ว่าค่ะอืมก็เลยเฮ็ดมามันก็เป็นตัวเป็นตน ตั้งแต่พัดถังองค์ปู่อนันตะอืมปู่พญานาคมาเมื่อคู่ก็ได้สั่งมาเรื่อยๆการทำเล็กบาทนี่อยากคิดอืม อยากคิดมหาเกดีเมื่อคู่ว่างกเรียบร้อยฐานอีหยังก็เรียบร้อยแต่ว่ามันขาดปัจจุปัจจัย เออคือจะเฮ็ดเงาคือพอว่าทำมันหลายบาทว่ากันหลายร่างเนาะเยี่ยม
ครับปู่
พ่อก็เลยว่าเอาคันคือเฮ็ดอืม ก็ตกลงกันแล้วละอืมเฮ็ดก็เฮ็ดกันก็ว่าแต่ว่างวดนี้เงินมันบกว่ากันมาคู่ว่าจังคือละเยี่ยม คันมันบกก็หูจักตักน้ำใส่ให้มันเต็มเองเข้าใจยัง เออน้ำใส่น้ำถอยมันจะสะดวกสบายมันบ่เยี่ยม
ครับปู่
คันนกขอดตกเองน่ะบ่เป็นชานะ ตักดูเลือกๆตักแล้วก็บ่ได้เต็มมือเต็มหน่วยมันบ่เยี่ยม
ครับปู่
แต่ว่าขั้นน้ำเต็มอู้เต็มเองตักก็ตักง่ายมันบอก
ครับ
<laughs> ยังก็เฮ็ดง่ายหรือยังนั่นเนาะ เออพอฉะนั้นพ่อก็เลยว่าเอาคือคือก็คือตัววันคือคือเกิดหนึ่งเขาให้ออกคือเกิดมันบ่เรื่อง
ครับปู่
อืมแม่อีหลีก็ละออกคือเกิดอีหลีก็ละ
แม่นอีหลีติปู่
อืมคือพวกเขาก็ให้ออกมาเรื่อง
สิบหกบ่ให้ออก
เออออกคือเกิดอีหลีมาเรื่อง
ออกสิบเจ็ดอีหลีติ
เออออกอีหลีว่าเชื่อถ้าเบิ่งเด้อคือมึงเรื่องมันออกเลย
ครับปู่ แม่นครับปู่
เออออกคือเกิดนั่นแหละ
แม่นครับ
เออแล้วก็ได้ถามพญานาคเกิดเขียนขององค์น้ำอืมได้เขานั่นแหละเรื่องโอ้เขาก็ให้ออกคือเปิด
ไปออกสิบแปด
เขาให้ออกคือเกิด
ไปออกสิบเจ็ด
มือว่าคือคือเกิดว่าคือออกหลังว่าคือคือเกิดได้บ่บ่ได้เลยว่าแต่เขาออกไปห้อยห้างหรือว่ากันโอ้เรื่องเปิดคือเกิดหรือก็อะไรเรื่อง
เป็นสิบเจ็ดอีหลีติปู่
เออคือปล่อยมาละพอคือหกคือเก้าคือหนังอันนั้นก็เรียกเจ็ดบุญไขมันแต่ว่าทั้งออกมาออกคือเกิดก็คือเฮ็ดจังไรบอกหลายตัวก็ได้มึงเคยพ่อว่าจังไรล่ะเรื่องให้พ่อฟันช่งฉันคือมันบ่ต้องฟันดอกท่งให้มันดูต่อไปเออฟันแล้วมันก็คือหาชื่อไม่ยากอีกละมันหักอีกขาดอีกเนาะอืมบ่ต้องฟันหัวมันอะไรเรื่องเอาพ่อยืนนั่นละอืมก็เป็นคือคุยคือโม่แล้วเขาก็บอกเสียทวนน่ะอืม
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ติปู่
เออออกนั่นออกนี่ร้านเปิดขึ้นร้อยเปิดขึ้นฟันท่งไว้แข่งบ่เห็นท่งมันขาดกันหมดเอออืมแต่เห็นพ่อดูได้ไปเปลี่ยนทุกคนดูดอกอืม
คันปู่ฟันธงมันแม่นดอกแหมปู่
อืมพอบ่ฟันดอกคือขั้นฟันอืมแต่หาคือมาใช้ก็ยังใช้ง่ายลูกอืมเนาะ
ครับปู่
เออแล้วไปมั่นใจตัวเองแล้วเถอะอืมเออมั่นใจเชื่อผู้อื่นว่ากันอืมมึงหน้าเท่าไรก็ขายหัวกว่าชื่อเรื่องอืมเขาเมื่อเราเกินเปลี่ยนเออเจออืมผู้นั้นโคตรมือเขาขายว่าอืม
<laughs>
เอองั้นเขามาเก็บมือนั่นแหล้วบ่มือเงินกับเขารู้เราแล้วพอว่าสั่งอืมผู้นั้นคนบ่มือเงินก็เอาไปคือไปทางไปจำนองจำนำแม่งบ่ลืม
ครับปู่
หาเงินใส่ตัวของจังซั่นตัวรู้ดีบ่ว่าดีหาเงินใส่เจ้าของคนเฮาน่ะมาเปิดกันค่ะอืมเพราะฉะนั้นฮู้จักแยกแยะฮู้จักพิจารพิจารณาฮู้จักใช้สติและปัญญาอืมกับมือสติและปัญญานั่นละคือเพิ่นจะบวชเรียนเขียนอ่านอยู่น่ะเพิ่นใช้สติและปัญญานั่นละมันจะก่อเกิดบุญขึ้นมาบ่ว่าคือเฮ็ดตามใจตัวเองเออกูจะเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังทำพระก็ไปหากินเหล้าหมดวัดจนกลัวแม่นบ่เริ่ม
ครับปู่
พระกับมันคนนะคนเขาก็ต้องฝึกยื้อคันบ่ฝึกมันก็คือได้ถึงแม่นบ่ความอยากของไผมือมือนั่นละเออจังว่ายืมก็อยากอีกอืมคันบ่ข้าพอก็เสียมากินเชิงหัวคุณน่ะว่าค่ะความอยากน่ะแม่นบ่อีหยังหนักหัวมึง
ค่ะปู่
ก็ถึงมากๆว่าค่ะอืมจังซั่นพอฉะนั้น คือ
ครับ
ต้องจักยับยั้งเจ้าของได้
ครับปู่
บ่แม่นอยากอีหยังก็คือคือกินหมดบ่แม่นได้ ยับยั้งชั่งใจอยากได้เลขตัวได้กูคือเอาคือเอาคือเอากูเข่งเอาเข่งเอาเข่งเอา ย่ำเขาเก็บแบบเปิดกันไง
ตัวซอยอยู่ปู่
มันเป็นคู่กันขัดตัว
ครับ
แม่งบ่ลืม
ครับ
เนาะอืม ก็ให้ฝอยได้อืม
<laughs>
อันนี้ก็คือฝากมาทางช่องแตงโมมาจากอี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 จารีอืม
จ้ะปู่
มันคืออีจารี
จากประเทศอิตาลีจ้ะปู่
โอ้ประเทศเขาว่าคืออีรีอืม
จ้ะปู่
มันมีหลายอีเนาะอีจารีบ้าเดียว
ครับ
มือหอดอีจารี
ประเทศอิตาลีครับปู่
อีจาโรกมือบ่ลืม
<laughs>
มือจะอีจารีบ่ลืม
ครับ
เออนางนุพินเลิศสุวรรณ นางสิริพัฒน์เลิศสุวรรณนางคำผู้ สีบุญเรืองรวมสร้างมหาเจดีย์ให้จึกให้จับอ้าวให้มือโขกมือรักมือโขกมือหมันเด้อลูกเด้อหึงหึงแล้วก็รวยให้เป็นอิตาลีแล้วเป็นอิตาโลนะลูกนะอืม ดีกับวกอันเดียวกันบ่เริ่ม
อันเดียวกันครับปู่
เออนั่นนะ อันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องหิมอันนี้หิมเล่นหิม
ครับปู่
เออหลายผู้หลายคนมือบ่หลายก็มือห้องหมอยาอีหยังล่ะนอกจากชาวรัฐ
ครับ
ชาวรัฐหมอยาเป็นหมอบ่นี่นามสกุลเขา
ครับ นามสกุลครับปู่
โอ้ยนามสกุลหมอยา
<laughs>
ก็มือก็คือคือบ่เรื่อง
ครับปู่
เออหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามแต่วันนี้ไม่หลายปานไหนน้องพอกระเทือนไม่เป็นไร อ้าวให้ลูกหลานคือมือใดคือใดคือมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็ลูกเบิดเจริญเจริญนะลูกมืออื่นบ้านพาบ่เรื่อง
ครับปู่
เออมือคือบอกของตัวเรื่อง
บอกสองต่อติปู่
เอฟคือผ่านมาทางห้องแตงโมนางพึกขมอพึกขมอทองไพวันห้าร้อยบาทเอาค่ะคุ้มค่าบุญมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ อันนี้ นายมงคลชัยศิริรัตน์คารวะปู่ตาสี่ร้อยสิบเก้าบาทเก้าสิบหกขอต่อ คาต่อป่ะคาตัง
สตางค์ครับปู่
เออขาชูว่าค่ะ คาตังเนี่ยลืมว่ามันคอต่อ
ครับปู่
เออคือเก้าเก้าคือหกขอต่ออืม ขอต่อไปว่ายังลืม
สอต่อสตางค์ครับปู่
เออคาตังถือว่ามันชัดจบอืม
<laughs>
อืมเปิดขอต่อ เออมึงจังคือเนาะ เออนายมงคลชัย ชิรารัตเนาะชิรารัตอืม อ่าหามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้คือคือก็พอพอคือแค่คือหกกระจังอยากถามว่ามันเหมือนบ่ค่ะ เหมือนดูคือหกแต่ว่าเขาให้ออกวันที่สิบเกิดอืม ถามหน้าถามหลังลุกหน้าลุกหลัง แต่ว่าจะโขกมาเรื่อง นางกุลวราวงศ์จำปาสะสมข้างบุญพร้อมกับนางพันนิกาปูทาคำรวมบุญมากทุกรอบและอีพอทุกมือวันนี้ลูกขอหน่อยเอาช่วงบ่ายๆก็ได้ลูกค้าขายของมาใช้อีนางกุลวราว่า เอาช่วงบ่ายสามไปเก้าศูนย์อืมใช่ไหม
ช่วงบ่ายสามเก้าศูนย์
เก้าศูนย์หนึ่ง คือขั้นให้คนเปิดว่า
ครับปู่
เปิดได้ได้ถูกจึงมากระดาษยืม เปลืองเนาะคือเปลืองมือเปลืองปากกาเปลืองกระดาษ
<laughs> ครับ แม่นครับ
เออช่วงนี้แห่งพัฒนาดูเนาะเรื่อง
ครับ
พัฒนาจะให้เงินเงินอืมเพราะว่า ช่วงนี้เงินคือเครื่องบ่เหมือนบ่เรื่อง
ครับปู่
ชื่องานหอยสังได้ดังแม่หนึ่งร้อยเจ็ดบาท อีหยังฉันอีพ่อผู้อีหยังผู้ดกทองบ่ ผู้ดกคือผู้กกบ่เรื่องก็อีหยังดอกเท่าเก้าบาทอืม
โลก ผู้โลกทอง
แล้วก็นั่งจิราพรหารินชาชาติร่วมทางมหาเกดีย์สามร้อยบาท อ้าวหันมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หนึ่งหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะหาขึ้นง่าย หอยขังดังแบบอืมนะ เขานั่นละเพราะว่าดอกเดี๋ยวนี้กันก็กลัว
สันสินี
อันนี้นางฉันคือดวงแก้วถวายพวงมาลัยดอกมะลิเออ งามคือ
งามอยู่ครับ
โอ้ยหันมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยสวยขึ้นทุกวันนะลูกนะเจริญเจริญอืมคารวะคือใครคือว่าพ่อดื่มมืออื้อบ้างผ่านเนาะ เออแต่ดอกมาเยอะมากขืนดีแล้วนะดอกนั้นมันก็ได้รูปแบบแต่ว่ากระบอกถูกมาดิ
บ่สูงมะลิติปู่
มาดิบ่มันคน